Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปดูฟุตบอลนะคะ ไม่ได้เดินหรอกเดินไปขึ้นรถ หิมะตกค่ะวันนี้ เชื่อว่าแบบว่ากลางสนามจะต้องแบบเขาจะต้องทำความสะอาดกันนี่แน่เลย เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะคะ คนจะต้องเยอะแน่ๆเลยค่ะวันนี้ อุตส่าห์ซื้อเสื้อมาก็ไม่ได้ใส่โชว์นะสูหิมะตก
What is he doing?
<laughs> คนมารอยืนเข้าประตูนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปชมเกมนะคะทุกคนอู้คนเยอะมากเลยโอ้ busy โอ้โหคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน <laughs> Oh my god, look at the line.
We lucky don't have to wait there.
Okay, where?
That side.
อ่าโอเค เราไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะคะ เรานั่งอีกฝั่งหนึ่งโอ้ย เจ้าหน้าที่เต็มเลยนะจ๊ะ คนรอแบบเข้าไปชมเกมเยอะมากค่ะทุกคน เป็นวันที่หิมะตกแล้วแบบอากาศไม่เย็นเลยนะคะ แบบอากาศกำลังดีเลยอะได้ยินเสียงไหมคะ
We are here.
Yeah. ยาวนะคะแถวไม่ยาวเท่าฝั่งนู้นนะคะทุกคนก็ได้อยู่ เขาปิดถนนเลยเด้อ อีดอกคิดว่าแถวจะไม่ยาวแถวยาวมาก
Minute.
What the fuck แถวยาวมากค่ะทุกคน มันเป็นแบบว่าเขาไม่ให้ใส่หน้ากากแล้วไง มันก็เลยแบบคนก็เลยไปดูเกมได้เยอะนะคะ แล้ววันนี้ Zurich เตะกับ Zurich ค่ะ ตอนนี้5:30แล้วนะคะ รอดูว่ากี่นาทีเราถึงจะได้เข้าไปข้างใน What is that?
You say there is an empty entry.
ประตูมันแน่นนะคะ คนเข้าไม่ได้ฝั่งนู้นมันว่างเขาก็เลยให้ไปเข้าฝั่งนู้น ตอนนี้อีกประตูหนึ่งว่างทุกคนวิ่งไป <laughs> วิ่งไปเพื่อที่จะไปเข้าอีกประตูหนึ่งนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเราด้วย <laughs> Oh my god.
This อ้าว
Warte so schnell, ich
Thank you. อ้าว Thank you. มาแล้วเดี๋ยวหาที่นั่งกันก่อน 23 นู่น
Row 13, my lucky row.
โอ้ว้าว คนเยอะมากค่ะ แล้วแบบหิมะตกคือแบบมันตื่นเต้นมาก <laughs> อยู่ที่ 23 นะคะ โควิดอย่าไปกลัวมัน <laughs> อยู่กับมันนะคะ ไม่ตรวจก็ไม่เจอ คนเยอะมาก
Hier ist es maximal 59,50 Euro, was ich an Gebühr habe.
ทุกคนลุ้นมาก <laughs> No. Woo! เออ FCZ FCZ หิมะก็แบบว่าโปรยปรายเข้ามาฝั่งดิฉันนะคะทุกคนหิมะตกสาดเข้ามาฝั่งนี้นะ ดีนะหิมะตกฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนตกนี่ก็เปียกกันชุ่มฉ่ำ ฮะ
Ja, wir spielen natürlich auch.
Come on. Yeah. Yeah. คนที่จะชูดลูกโทษนะคะทุกคน ให้เขาเด้อเมืองบ่เขานี้มึงโดนโฮเลยเด้อเนี่ย จะได้ลุ้นไหมทุกคน ว้าว ว้าว Oh my goodness ชนคานอ่ะ โอ้ย ตายตายตาย ทุกคนเราอยากไปอยู่ฝั่งนู้นมากเลยอ่ะกองเชียร์แบบ energy เยอะมาก แบบตั้งแต่เข้ามาเสียงยังไม่ตกเลย <laughs> หิมะสาดเข้ามาที่หน้าดิฉันค่ะทุกคน <laughs> โอ้ <laughs> ทีมที่เราเชียร์สี ฟ้าขาวนะคะทุกคน <laughs> หิมะเริ่มตกแบบ หนักกว่าเมื่อกี้แล้วนะคะ ตอนที่เข้ามาเมื่อกี้ยังไม่ตกหนักขนาดนี้เลย ได้เตะมุมนะคะ โอ้ โอ้ They get the corner again. มาค่ะมา 1-0 มาเลย ก่อนพักครึ่ง มาสักลูกสิลูก โอ้ too far. โอ้ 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 ตอนนี้ 41 นาทีแล้วนะคะทุกคน Good. โอ้ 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 ยังนอนอยู่นะคะ ยังนอนอยู่ไม่ลุกค่ะ Oh my goodness. <laughs> โอ้ <laughs> Nobody go look. <laughs> ตอนนี้คือแบบหิมะเริ่มมันไม่ได้ตกแรงนะคะ แต่มันแทบมองไม่เห็นแล้วอะแล้วก็พื้นสนามก็เริ่มเป็น <laughs> สีขาวๆแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำลายอยู่นะคะ เพราะว่าหิมะมันกลบหมด <laughs> ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นนะคะ <laughs> โอ้ต้องทำทั่วสนามเลยไหมเนี่ย
Pyros und Petarden zu zünden, sowie Gegenstände irgendwelcher Art zu rühren. Sie gefährden damit unbeteiligte Personen und Akteure auf dem Spielfeld. Wir wünschen uns ein faires und friedliches Spiel und danken für Ihr Fairplay.
เมื่อกี้มันเข้าโกไปนะคะ ไม่ใช่ฝั่งทีมเรานะ แต่ทีนี้คือแบบถ้าเกิดเขานับนี่ก็คือทีมเราเสีย รอตอนนี้ก็รอวิดีโออยู่นะคะว่าจะยังไง ฝั่งนู้นเขาจุดไฟรอแล้วน่ะ Oh my god, they get one.
Fucking bullshit.
อ๋อ1-0แล้วนะจ๊ะ ทีมเรายังไข่อยู่
Hinweis an die Fans im Gästesektor, das Abbrennen von Pyros ist in allen Stadien bitte
โอ้ sorry อ๋อ เอ้ย เอ้ย คึกคักมากค่ะทุกคนตอนนี้
Das ist nochmal ein Hinweis an die Fans am Gästesektor. Das Abbrennen von Pyros und Knallpetarden ist in Pyros auf dem Platz können zum Spielabbruch führen.
โอ้อย่าเพิ่งตีกันนะสู เกือบได้วางมวยกันแล้วนะเมื่อกี้ 1-1แล้วนะคะทุกคน วันมา จะบอกว่าชอบเสียงแบบเชียร์ที่นี่เขามากเลยอะแต่ละสนามเนาะคือแบบกองเชียร์เขาแบบตั้งแต่เข้ามาคือเสียงเชียร์ยังแบบ เสียงกองเชียร์เนี่ย เสียงยังไม่ตกเลยนะคะ ตอนนี้หนาวจนเท้าชาหมดแล้วค่ะทุกคน โอ้ตอนนี้ก็ 89 นาทีแล้วนะคะ ทุกคนใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ ก็ดีนะคะเมื่อกี้ทีม FC Zurich นะคะ ก็คือเตะเข้าไปนะคะ ได้1-1นะคะ ดีกว่าแพ้นะจ๊ะ ไม่งั้นคนข้างๆนี้ฉันมันจะต้องเหวี่ยงแน่ๆเลย Extra 5 นาทีนะคะ 5 นาทีค่ะ นี่นะคะ คนก็ทยอยกันกลับแล้วเนาะเพราะว่าจะจบเกมแล้วนะคะ ตอนนี้หิมะก็เบาแล้วมองเห็นแล้วเกมก็จบแล้ว 1-1แล้วจ้าทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็แบบประตูเปิดแล้วนะจ๊ะทุกคนก็จะกลับกันแล้ว คนเยอะมาก ถนนเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้สนามเขาเลิกบอลกันแล้วอ่ะดูสิทุกคนแบบเป็นหนอนเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันนะคะ
Oh no, they don't have sausage.
นั่นไง sausage
Nee, das war über.
อู้ Hi Bratwurst. Bratwurst. I don't want bread.
Huh?
I don't want bread.
I'll take it.
I don't want bread. Ah, you want?
I'll take it, I'll take it, I'll take it.
Ah, okay. He take, he take. กินไส้กรอกค่ะ มันร้อนเอ้ยมันหนาวอ่ะ หาความสร้างความอบอุ่นนะ นั่นนะคะ สนามกีฬาที่เราเดินมากันเมื่อกี้ที่เราไปชมกันเมื่อกี้นะคะ เดินมาจากตรงนั้นแล้วค่ะ